สังเกตเห็นด้วย
มีอะไรป่ะ
ท่านรองคะเรื่องโรงพยาบาลสนามที่สโมสรตำรวจนะคะทางผบ.ตร.เขาได้ประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขยังไงบ้าง
โคกัน <coughs> ทางท่านผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ท่านสมพงษ์ชิงดวงเนี่ยโทรคุยกับผมตั้ง หลายวันแล้วแล้วก็ทราบอยู่ว่ามีการเตรียม เรื่องโรงพยาบาลสนามนะครับสำหรับรองรับ ผู้ที่ติดเชื้อที่ลักลอบเข้าเมืองมา อยู่ภายใต้การควบคุมแล้วก็ เป็นสิ่งที่ เขาได้ เตรียมการบริหารจัดการอย่างดีนะครับ โรงพยาบาลสนามก็ สามารถขึ้นมาได้ด้วยเวลาอันสั้นนะฮะแล้วก็ผมคิดว่า ทางตำรวจเองเขาก็มีโรงพยาบาลตำรวจอยู่แล้วมีแพทย์ตำรวจด้วยนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็ ถ้ามีการร้องขออะไรมาเราก็พร้อมที่จะเข้าไปให้ความสนับสนุนนะแต่ก็ได้ให้การแนะนำไปในเรื่องของ แนวทางต่างๆว่า ควรจะปฏิบัติต่อผู้ที่เรานำเข้ามา รักษาในโรงพยาบาลสนามอย่างไร นะ
ทีนี้ดูยอดตัวเลขรายวันแล้วคนจะ
คือส่วนใหญ่คนเหล่านี้ไม่แสดงอาการ พอไม่แสดงอาการก็ ต้องถือว่าตราบใดที่เรา เจอตัวเขาแล้วก็นำเขาเข้ามา รับการรักษาเนี่ยในโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลใดๆก็ตามเนี่ย นี่คือสิ่งที่ เป็นการควบคุมโรคที่ ปลอดภัยที่สุดนะครับคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนวัยทำงานนะอายุไม่เยอะก็ พอไม่ได้แสดงอาการเนี่ย บางครั้ง เราใช้เวลาเป็นตัวรักษา ถ้าไม่แสดงอาการเนี่ย เลยเนี่ยนะก็ไม่ต้องให้ยาเราก็ไม่ได้ให้ยาฟาวิพิลาเวียหรือว่าให้การรักษาอะไร10 วันเขาก็จะ หายเองนะครับ โควิดมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็ มีส่วนที่แรงส่วนที่ มันก็เวลาบทมันจะไปมันก็ไปดื้อๆพอครบ10 วันอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้พอคนดูจากยอดที่มันพุ่งขึ้นรายวันแล้วมันก็ค่อนข้างน่าตกใจ
อย่า คือตอนนี้อย่าไปดูยอดต้องดูว่าการกระจายมันไปอยู่นอกเหนือการควบคุมหรือเปล่าตอนนี้มันไม่มีการกระจายไงมันเป็นคลัสเตอร์ปั้งปั้งปั้งแต่ละที่ใช่ไหมสะเก็ดไฟตกไปตรงไหนไอ้ระบบควบคุมโรคเขาก็ไปตะครุบได้ตอนนี้มันยังไม่มีหลุดนะ นี่มันโรคระบาดระดับ โลก ใช่ไหมก็ มันก็มีแบบนี้ครับนะครับ
ท่านลองการทำความเข้าใจ
ไม่ใช่เวฟนะอันนี้ไม่ใช่เวฟ3ไม่ใช่
การทำความเข้าใจกับประชาชนรอบๆบริเวณที่เราใช้เป็น สนาม
เขาอยู่ในสโมสรตำรวจใช่ไหมมันก็มีรั้วรอบขอบชิดข้างๆ ก็ไม่ได้มีชุมชน อะไรแล้วก็ไม่ต้องกังวลมันไม่ได้แบบ ไม่งั้นทำไม social distance เราบอกว่าเมตรครึ่งอ่ะ ใช่ไหม เวลาเราไปบอกให้ประชาชนทั่วไป ระวังตัวเว้นระยะห่าง นะอย่างน้อย1 เมตรครึ่งนะ ฉะนั้นในโรงพยาบาลสนามเนี่ย เขาจะต้องห่างชุมชนเนี่ยไป เป็น หลายร้อยเมตรหรือเป็นกิโลนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการคนที่เข้าไปในโรงพยาบาลสนามคือไม่ค่อยแสดงอาการ แต่ถ้ามีอาการเมื่อไหร่ปุ๊บต่อให้เขาเป็นคนต่างชาติเราก็ต้องนำเข้าไปที่ โรงพยาบาลหลัก เพื่อได้รับการรักษาตามขั้นตอนทางการแพทย์ที่ ถ้าเกิดมันมีความซับซ้อนของโรคเพิ่มขึ้นเขาขอให้สบายใจเรื่องนี้เลยนะครับ กรมควบคุมโรคอยู่กับสิ่งเหล่านี้มา จะปีครึ่งอยู่แล้วนะเขาต้อง คิดถึง ความปลอดภัยของประชาชน บ้านเราเนี่ยเป็นหลักสำคัญที่สุดอยู่แล้วและตัวเขาเองเขาต้องเข้าไปดูแลตัวคุณหมอคุณพยาบาลเอง นะครับ ในช่วงนี้ ยิ่ง พอผ่านเวลาไปสัก 2-3 เดือนก็ยิ่งไม่ต้องกังวลใหญ่เพราะว่าบุคลากรด่านหน้าทางการแพทย์เขาจะได้รับวัคซีนกันเต็มที่นะเขาก็จะเข้าไปสามารถที่จะเข้าไปชาร์จไป ให้การดูแล ใน พื้นที่สุ่มเสี่ยงในหรือว่าให้การดูแลผู้ป่วยในระยะ ประชิดเนี่ยได้มากมากเพิ่มยิ่งขึ้นด้วยนะครับมันเป็นขั้นตอนนะเป็นวิธีการที่ เวลาตอนยังไม่มีวัคซีนก็อย่างหนึ่ง เวลามีวัคซีนแล้วก็อย่างหนึ่งเวลามีความพร้อม ในเรื่องยา นะเราก็ถึงตั้งโรงพยาบาลสนามนะเพื่อเก็บโรงพยาบาล ของรัฐเนี่ยไว้ สำหรับคนไทยเป็นหลัก นะ วันนี้ฮะวันนี้บ่าย
ถ้าเรื่องวัคซีนเห็นของไทยเราเองก็เมื่อวานเริ่มฉีดแล้วที่เอามาจากเชื้อตายนี่น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วย
เมื่อวานขององค์การเภสัชใช่เรา ร่วมพัฒนากับ สถาบัน การแพทย์ของอเมริกาแล้วก็มีมูลนิธิอะไรนะบิล เมลินดาเกตส์ อยู่เบื้องหลังที่เขาเรียกว่า PATH PATH
อันนี้
ย่อมาจากอะไรจำไม่ได้
ก็คือน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ช่วยเสริมในส่วนของตัวนี้
อ๋อถ้าเท่าที่ฟังจาก ท่านผู้อำนวยการโรงงานเภสัชเนี่ย อันนี้ทำจากเชื้อตายแล้วก็ใช้อะไรไข่ไก่สด นะครับ ที่ทาง องค์การเภสัชเขามีเทคโนโลยีนี้อยู่แล้วมีโรงงานวัคซีนอยู่แล้วแล้วเขาก็ develop ขึ้นมา พัฒนาวิจัยขึ้นมาก็มาถึงขั้นที่เมื่อวานฉีด อาสาสมัคร นะ ฉีดไปตั้ง กี่คนนะสองหลายเป็นร้อยคนนะครับแล้วก็ กว่ามาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยเขาต้องผ่านเฟส1เฟส2เฟส3มาเป็นไปตามขั้นตอนตามมาตรฐานทุกอย่าง ถ้าเราทำตรงนี้ได้เราก็จะมีอันนี้ก็มีวัคซีนไทยแลนด์แล้วนะแล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีก็คือคนไทยก็คือองค์การเภสัชกรรม นะครับ แล้วก็ การพัฒนามันก็จะ เป็นไปได้ในหลายรูปแบบผลิตวัคซีนเอง มาฟีดให้กับคนไทยเอง ในเบื้องต้นเขาบอกว่าถ้า ความสามารถในการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ30ล้านโดส ต่อปีใช่ไหมฮะแต่ว่านี่คือเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดมัน work จริงๆอะไรจริงๆกำลังการผลิตเราสามารถขยายได้ ใช่ไหมอย่างสยามไบโอไซเอนซ์ได้ตั้ง200ล้านโดสต่อปี นี่คือการ ที่ทำให้คนไทยทุกคนมั่นใจได้เลยว่าวันนี้ไอ้เรื่องวัคซีนไม่ต้องพูดแล้วนะครับไม่ใช่ประเด็นแล้วนะครับตอนนี้เรา ทำยังไงเปิดประเทศ ตอนนี้คิดเลยว่าเอาวัคซีนไปไหนต้องไปภูเก็ตก่อนต้องไปสมุย นะแล้วก็ไปตามเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆตามลำดับขั้นไป ให้มันสอดคล้องกับการมาถึงของวัคซีนในแต่ละเดือนแต่ละเดือน นะ ด่านหน้า cover ได้หมดแล้ว นะพวกที่ เจ้าหน้าที่ป้องกันชายแดนตำรวจทหารอาสาสมัคร ฝ่าย อะไรกรมการปกครองนะฮะ ส่วนนี้ ก็จะได้รับวัคซีนกัน ทั่วหน้าแล้วพอ แอสตราเซเนกาในส่วนที่เดือนหนึ่งออกมาเดือนละ10ล้านโดส10ล้านโดสเนี่ยอันนี้ก็จะกระจายไปยังคนไทยทุกคนมันก็จะเข้าอยู่ใน ไทม์ไลน์ในแผนที่ทางกรมควบคุมโรคเขาได้วางไว้ซึ่งไม่ได้มีอะไร delay ไม่ได้มีอะไรที่ล่าช้าเกินควร นะครับทุกอย่างเป็นไปตาม แผนงานที่เขาวางไว้เพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์สอดคล้องกับการมาถึงของวัคซีน สอดคล้องกับ การที่ มีปัญหาแบบนี้เราก็ไปสามารถไปเอาวัคซีนจากซิโนแวคมา รองรับสถานการณ์เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็อยู่ใน ความอยู่ under control หมดนะครับ
แต่ว่าวัคซีนตัวนี้คือภาครัฐก็สนับสนุนอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ตัวไหน
ของเภสัช
ภาครัฐตอนนี้องค์การเภสัชใช้เงินเขาเองอยู่ถ้าสำเร็จแล้วเขาก็คง มาขอให้ภาครัฐได้พิจารณาให้การสนับสนุน มันเป็นสิ่งที่เขา ในส่วนขององค์การเภสัชกรรมเองเนี่ยเขามีโรงงานผลิตยาผลิตวัคซีนผลิต อะไรเยอะแยะไปหมดนะ เวลาเขาทดลองเขาก็ใช้ เงินทุนของเขาเองนะถ้าเรียบร้อยแล้วก็ เขาอาจจะมาขอให้ภาครัฐได้ช่วยสนับสนุนในการซื้อในการ อะไรต่างๆก็ว่ากันไป โอเคครับขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ